สวัสดีครับ Fund Today by KTAM 25 มกราคม 2022 นะครับ เมื่อวานนี้เรา ชี้ย้อนอดีต 3 ปีเศษๆที่ผ่านมานะครับ 3 ปีที่แล้ว เฟดยูเทิร์น นะเมื่อคืนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ยูเทิร์นก็คือตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐสุดดราม่าท่ามกลางความกังวลสถานการณ์ตึงเครียดรัสเซียยูเครน ก่อนเฟดประชุม S&P 500 คืนชีพจากติดลบเกือบ 4% แหย่ขาเข้าสู่โซนปรับฐาน correction ระหว่างวัน ปิดตลาดบวกได้ราว 0.3% พอๆกับดาวโจนส์ ตกลง S&P 500 ถ้าดูจากราคาปิด ก็ยังไม่ปรับฐานนะครับ ยังไม่ได้ยังปรับตัวลงไม่ถึง 10% จากยอดก็คือ Record High ที่แล้วนั่นเองนะลงมาประมาณ 8% แต่ระหว่างวันเนี่ยคือเข้าสู่แดน correction แล้วแต่กลับมาได้นะครับ ส่วน NASDAQ โกงตายกลับจากแดนลบลึกเฉียด 5% ขึ้นมาบวก 0.6% ดอลลาร์แข็งค่ายิวพันธบัตรค่อนข้างทรงตัว น้ำมันดิบลดช่วงลบเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่า ราคาทองคำบวกโชว์ skill ป้องกันความเสี่ยง ส่วนตลาดคริปโตเคอเรนซีก็ rebound ช่วงท้ายเช่นกัน นี่คือบทสรุปอย่างรวดเร็วนะครับ ตลาดโกงตายกลับมาช่วงท้าย Buy the third dip นะ ก็ทำงานในที่สุด แต่ว่ากันว่าเห็นมีทวีตการเงินนะในตลาดต่างประเทศเนี่ยบางส่วนก็บอกว่า ครึ่งเช้านี่เห็นรายย่อยขายนะ ก็มีสองสาย สายหนึ่งก็บอกถ้าเป็น bear นะ ก็บอกว่าความผันผวนแบบนี้ มันเป็น bear market ชัดๆนะครับ rebound ขึ้นมามันก็คล้ายๆกับปลายปี 2008 ช่วงแฮมเบอร์เกอร์เลยเนาะ เราก็คงจะทราบกันดีว่า หลังจากนั้นตลาดมันยังไม่ bottom มันไป bottom หรือเจอจุดต่ำสุดจริงๆ ก็คือเดือนมีนา 9 มีนา 2009 นะครับก็อีกตั้ง เท่าไหร่หลายเดือนอยู่ 3-4 เดือนเนาะ หลังจากไอ้ข้อมูลที่เขาโชว์มาว่าไอ้ตลาดก็อย่างเงี้ยติดลบระหว่างวัน 4% กว่าแล้วกลับมาบวกได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลย นะก็บอกว่านั่นมัน bear market นะครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นผมตั้งข้อสังเกตไว้สั้นๆก่อน ว่าไอ้คาบเวลา ของ cycle ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนบีบเวลาเนี่ยสั้นเข้าสั้นเข้า เพราะว่าพวกอัลกอริทึมหรือนักลงทุนเองก็ดีก็เรียนรู้จากอดีตและพยายามจะ front run กันและกันนะครับทำให้ไอ้รอบ วัฏจักรหรือว่า action ในตลาดมันรวดเร็วนะกระทำล่วงหน้ากันไปหมด นะถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าเวลาจากไอ้เหตุการณ์ที่บอก นะติดลบเกิน 4% แล้วกลับมาได้ นะจนถึงจุด bottom นะถ้าแต่ก่อนมันเป็น 3-4 เดือนเดี๋ยวนี้อาจจะไม่กี่สัปดาห์ก็ได้ นะหรือเร็วกว่านั้น นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์สั้นๆนะถ้าเกิดจะมี argument ที่บอกว่า ตอนนี้ตลาดมันยังเป็น bear market นะแต่ถ้ามี capitulation หรือว่ารายย่อยเนี่ยเรียกว่าคุกเข่าลง รายย่อยยอมมอบตัวนะ แล้วการซื้อกลับมาในช่วงท้ายมันเป็นของสถาบันจริงก็มันก็ดู firm ขึ้น นะแต่ทีนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่าง bull กับ bear นะครับแต่ว่าโดยสรุปก็คือตลาดมัน rebound ช่วงท้าย พูดง่ายๆนะแทบทุกอย่างนะครับ ดัชนี VIX ดัชนีความกลัว พุ่งปรี๊ดใกล้แตะ 39 ก่อนดิ่งลงมาปิดต่ำกว่า 30 เล็กน้อยที่ 29.90 ยังคงสูงมากและเป็นปัจจัยลบกดดันตลาดหุ้นย่านเอเชียเช้านี้ เมื่อวานนิเคอิและพลพรรคหุ้นญี่ปุ่นนี่ทำสร้างความประทับใจโชว์แกร่งนะครับ บวกขึ้นมาตอนท้ายเนี่ยคล้ายๆสหรัฐเลย มันนำสหรัฐได้ไงไม่รู้ ไม่รู้นำหรือเปล่าหรือว่าแค่ coincidence นะแต่วันนี้ลองดูแล้วกัน นะผมยังแบ่งใจไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะปิดลบแบบเปอร์เซ็นต์กว่าแบบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ นะครับ ลองดูตลาดต่อไปแล้วกัน แต่ว่า ไม่ได้กังวลอะไรสำหรับตัวของญี่ปุ่นนะคอยดูแล้วกันนะครับ ก็เผชิญแรงกดดันจาก VIX ถ้าเกิดว่าเทรดกันด้วยโมเดลอย่างตลาดญี่ปุ่นอย่างเนี้ย ถ้าเทรดด้วยโมเดล เขาต้องขายวันนี้ เพราะว่า VIX มันตั้ง 29.9 มันสูงมากนะครับ แต่เวลาผ่านไปดูช่วงบ่ายของญี่ปุ่นเนาะก็คือช่วงประมาณสัก เที่ยงถึงบ่ายเนี่ยของเรานะอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนเมื่อวานก็ได้ ผลประมูลพันธบัตรสหรัฐอายุ 2 ปี demand แกร่ง ยิวประมูลต่ำกว่ายิวตลาดนะครับ Bid to Cover สูงสุดตั้งแต่เมษา 2020 ก็คือยอดคนที่เสนอประมูลเข้ามาเทียบกับยอดประมูลนะ เรียกว่ายอดเสนอ ยอดขอซื้อมันสูง demand แกร่ง นะสัดส่วน indirect bidder ซึ่งสะท้อนความต้องการจากผู้ซื้อต่างชาติหนาแน่นสุดอันดับ 2 เท่าที่เคยบันทึกข้อมูลตั้งแต่ปี 2003 นะ demand ต่างชาติเยอะมาก นะรอบนี้การประมูลพันธบัตรตัวสั้นๆนะ2 ปี ส่งสัญญาณบ่งชี้ว่าสภาพคล่องเพียงพอและไม่น่าเป็นปัญหาณจุดนี้นะก็ผ่านไป สำหรับตลาดบอลนะตลาดบอลเมื่อวานดูสงบท่ามกลางความปั่นป่วนนี่ตลาดบอลดูสงบ แล้วก็ ไอ้ผลประมูลนี่ก็เข้ามาช่วยไว้ confirm ว่า demand มันแกร่ง ตอนนี้ยิวพันธบัตรอายุ 2 ปีของสหรัฐก็อยู่แถวแถว 1%เศษๆนะไอ้ยิวประมูลออกมานี่ ต่ำกว่า 1 นิดเล็กน้อยด้วยซ้ำ นะต่ำกว่า 1 เล็กน้อยแต่เช้านี้ยิว 2 ปีสหรัฐก็ rebound ขึ้นมาเหนือ 1 เล็กน้อย นะครับแต่ว่าดูแล้วสภาพคล่องไม่น่าเป็นปัญหา มีพัฒนาการของ แบงก์ชาติในย่านเอเชียแปซิฟิกนะครับ เริ่มจาก MAS ธนาคารกลางสิงคโปร์ ดำเนินนโยบายเข้มงวด โดยปรับความชันอัตราแลกเปลี่ยนให้เงินสิงคโปร์ดอลลาร์แข็งค่าได้เร็วขึ้น เพื่อควบคุมเงินเฟ้อ นี่เป็นวิธีการบริหารนโยบายการเงินของสิงคโปร์เขาจะไม่ได้ใช้ดอกเบี้ยนโยบาย แต่เขาจะใช้การปรับ slope การปรับค่ากลางนะน่าจะมี2อย่างถ้าจำไม่ผิดนะ มีปรับค่ากลางของการเคลื่อนไหวและปรับ slope ความชัน นะทั้งสองอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน นะครับมีการปรับจูนอัตรา การไกด์อัตราแลกเปลี่ยนปรับจูนอันนี้คือปรับจูน ให้มันแข็งค่าได้ง่ายแข็งค่าได้เร็วขึ้น เวลาเงินแข็งค่าขึ้นมันก็จะช่วยกดเงินเฟ้อถูกไหมเพราะว่าเวลานำเข้าอย่างเช่นน้ำมันก็ได้ มันก็จะทำให้นำเข้าน้ำมันหรือสินค้าต่างๆเนี่ยถูกลง ก็ช่วยกดเงินเฟ้อการทำให้เงินแข็งค่าได้เร็วขึ้นก็เพื่อกดเงินเฟ้อ นะครับนี่คือ action ก็คือเป็นการดำเนินนโยบายเข้มงวด เทียบเท่ากับการขึ้นดอกเบี้ย ของธนาคารกลางธรรมดาอื่นๆทั่วๆไปในโลกนะครับนี่คือเข้มงวดนะสิงคโปร์นะ แล้วก็ออสเตรเลียยังไม่ได้ปรับอะไรแต่ว่า พอสิงคโปร์ทำอย่างนี้ข่าวที่เข้ามาในออสเตรเลียก็ดูมีความหมายเงินเฟ้อพื้นฐานออสเตรเลีย พุ่งทะลุค่ากลางของกรอบเป้าหมายของแบงก์ชาติออสเตรเลียนะ RBA เขากำหนดกรอบการเคลื่อนไหวของเงินเฟ้อพื้นฐานไว้ แล้วข้อมูลล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อพื้นฐานมันพุ่งทะลุเหนือค่ากลางของ RBA นะเป็นครั้งแรกตั้งแต่มิถุนา 2014 อาจเพิ่มแรงบีบให้แบงก์ชาติแดนจิงโจ้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิม นะก็เป็นเสียงรัวกลองของการขึ้นดอกเบี้ยนะ The Great Lift Off นะขึ้นกันใหญ่เลย ความจริงมีหลายประเทศในตลาดเกิดใหม่เองก็มีขึ้นดอกเบี้ย พึบพับพึบพับก่อนสหรัฐนะสหรัฐถือว่าช้าเนี่ย behind the curve behind many countries มากๆแล้วนะเพราะฉะนั้นอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่จำเป็นที่ดอลลาร์ต้องแข็งอะไรมากมายนะหรือว่าสภาวะทางการเงินที่มันจะตึงตัวอะไรมากมายเพราะว่า หลายประเทศก็ขึ้นไปก่อนนะเนี่ยในย่านฝั่งเอเชียสิงคโปร์ออสเตรเลียผมเหลือบไปดู commentary ล่าสุดดูมุมมองรายสินทรัพย์ของ BlackRock อย่างนี้นะ เขาบอกว่าหุ้นในย่านเอเชียนี่ก็เฉยๆเพราะว่านโยบายดูแล้วค่อนข้างเข้มงวด แต่ว่าหุ้นจีนที่ชอบเพราะว่านโยบายผ่อนคลาย นะในแง่นี้ก็ค่อนข้างมีความแตกต่างนะมันค่อนข้างจะแยกจากเนี่ย ประเทศ เอเชีย โดยทั่วๆไปนี่ดูเหมือนจะเข้มงวดนะเข้มงวดในขณะที่จีนนี่ เรียกว่าผ่อนคลาย นะก็แตกต่างกันนะครับ นะนี่ก็คือสิงคโปร์ปรับแล้วออสเตรเลียเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่น่าจะเพิ่มแรงบีบให้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับ ความคาดหวังเงินเฟ้อกลับมาที่สหรัฐนะ เราก็นั่งเฝ้าไอ้ตัวเนี้ย 5 year 5 year forward อธิบายไปแล้วนะครับ ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวไกลในตลาดบอนด์สหรัฐ 5 year 5 year forward บวกขึ้นมา 4 basis point ปิดที่ 2.02% เหนือระดับ 2% ครั้งแรกใน 3 วัน ระดับจิตวิทยาเลยนะ เพราะว่าเป็นเป้าหมายเงินเฟ้อของเฟดเรามีสมมติฐานว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ย ความคาดหวังตัวยาวนะมันขึงความคิด ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อของคนสูงไปก็ไม่ดี ต่ำไปก็ไม่ดีนะต่ำนานๆสูงนานๆไม่ดี นะมันจะทำให้ ไอ้เรื่องของเงินเฟ้อบริหารจัดการยากนะนโยบายต่างๆปล่อยออกมาแล้วถ้าเงินเฟ้อเงินฝืดมันฝังหัวทั้งสองด้านนะ มันจะทำให้ปรับนโยบายไปแล้วไม่ได้ค่อยได้ผลนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวยาวเนี่ยเป็นตัวสำคัญ เมื่อคืนปิดเหนือ 2% ครั้งแรกใน 3 วัน แต่ก็ยัง 2.02 ปิ่มน้ำนะครับ ปิ่มน้ำนะสำหรับ 5 year 5 year forward US Treasury yield curve นะครับ yield curve ดูคู่ 10 ปีลบ10 ปีลบ 2 ปี 210 ชันขึ้นครั้งแรกใน 4 วัน เมื่อกี้ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวไกล เหนือ 2 ครั้งแรกใน 3 วัน อันนี้ US Treasury yield curve ชันขึ้นครั้งแรกใน 4 วันนะแฟลตลงมา 3 วันวันนี้ชันเมื่อคืนชันขึ้น นะครับ เราย้ำมุมมองรายสัปดาห์ เฟดคงไม่ปล่อยให้ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกลปรับตัวลงไปเรื่อยๆ จากระดับปัจจุบันแถว 2% จึงไม่น่าขึ้นดอกเบี้ยหรือเข้มงวดนโยบายการเงินรุนแรงเกินจำเป็น คงขึ้นอยู่แล้ว คงจะต้องปรับนะต้องเลิก QE แต่เมื่อไหร่ก็ว่าไป คงจะต้องวางแผนในการทำ QT นะครับ แล้วก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยให้ความคาดหวังที่เหมาะสมกับความคาดหวังในตลาดนะ แต่ว่าคงไม่รุนแรงเกินจำเป็น เพราะว่า ไอ้ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกลนี่มันมาอยู่ปริ่มน้ำแล้วนะถ้าเกิดว่าเข้มงวดเกินไปมันก็ตกลงไป ถูกไหมไม่ควรทำรุนแรงเกินจำเป็น เงินเฟ้อสูงเป็นปัญหาใหญ่ขัดขวางไม่ให้เฟดยูเทิร์นเหมือน 3 ปีก่อน ใครอยากอ่านเมื่อ 3 ปีก่อนเฟดยูเทิร์นเจอโรมพาเวลยูเทิร์นยังไงไปอ่านได้ <coughs> นะอยู่ดีขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดีบอกว่า 2019 จะขึ้นดอกเบี้ย 2 ครั้ง ปรากฏไอ้ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวไกลเนี่ยมันลงต่ำกว่า 2%เปิดปีใหม่ 2019 มาปุ๊บบอกเลยว่าจะอดทนนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพลิกตัว 180 องศา กับนโยบายการเงินนับตั้งแต่วันนั้น และนำไปสู่การลดดอกเบี้ยในปี 2019 นอกจากไม่ขึ้น 2 ครั้งแล้วยังลดด้วยนะครับ นะก็เป็นการยูเทิร์นเมื่อ 3 ปีก่อน เราคิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นเฟดคงไม่ถึงขนาดหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะการเลิก QE ต้องทำ QT ต้องเริ่ม นะแล้วก็ดอกเบี้ยก็ต้องขึ้น นะคงไม่ยูเทิร์นหรอกอย่างไรก็ตาม ผลประชุม FOMC พุธนี้ไม่ควรมีเซอร์ไพรส์ในทิศทางเข้มงวดกว่าเดิม โดยเฟดแค่ส่งสัญญาณให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดคาดการไว้อยู่แล้วก็พอ เห็นยิวพันธบัตร เส้นอัตราผลตอบแทน yield curve นี่ชันขึ้นนะ ความคาดหวังเงินเฟ้อในตลาดบอนด์ก็ดูมี rebound ตัว yield curve ชันขึ้นเนี่ยผมติดไว้ก่อนนะ เมื่อวานนี้ก็ยังเขียนไม่ทัน เอามาพูดตรงนี้เลยกันเรื่องของ yield curve นะซุ้มเสียงในตลาดก็บอกว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันทำให้ yield curve มันราบลงขาเดียวถูกไหมเพราะว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามันไอ้ dynamic พลวัตของ เงินเฟ้อนะมันต่ำ นะครับเงินพลวัตของเงินเฟ้อมันต่ำมันไม่เหมือนช่วงเนี้ย นะบริบทใหม่คือเงินเฟ้อมันสูงแล้วมันลากยาว และไอ้เงินเฟ้อสูงลากยาวเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนุนยิวพันธบัตรตัวยาวอยู่แล้ว นะถ้าเฟดไม่ได้เข้มงวดมากขนาดที่เรียกว่ารุนแรง ขึ้นดอกเบี้ยแรงๆยกไอ้ตัวยิวตัวสั้นขึ้นเยอะๆนะแล้วก็ไปกดเงินเฟ้อให้มันเอาตายเลยอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคือราบลง อาจจะ invert ด้วย yield curve นะครับแต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้น assumption ของเราเนี่ยก็คือค่อยๆขึ้นตามหลังเงินเฟ้อไปอยู่ร่วมกับเงินเฟ้อ live with inflation ก็แปลว่าเงินเฟ้อจะทำงานของมันคือยก yield ตัวยาวขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป Data เข้ามาข้อมูลใหม่ๆที่ผลกระทบจากโอมิครอนในช่วงปลายปีต้นปีเนี่ยนะ มันเริ่มซาลงไปเนี่ยข้อมูลต้นปีก็ยังดูไม่ดี ถูกไหมฮะเมื่อวานก็มีตัวเลข ISM อะไร PMI อะไรออกมาเนาะ เนี่ยก็ยังเป็นผลกระทบที่เราแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนก็ยังคิดว่าชั่วคราวนะถ้าเกิดเป็นอย่างที่เราคิดไว้เนี่ยเดี๋ยวข้อมูลมันดีขึ้นมันจะหนุนยิวตัวยาวทำให้เส้นอัตราผลตอบแทนหรือ yield curve มันไม่ราบมาก นะหรือมันอาจจะมีจังหวะที่ชันขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าเขาเทียบ ข้อมูลเศรษฐกิจซึ่งมันค่อนข้างดีกับท่าทีของเฟดที่ไม่ค่อยเข้มงวดมากก็คือ dovish hike อ่ะขึ้นดอกเบี้ยแบบ dovish ซึ่งก็เคยทำมาแล้ว 2017 ใช่ไหมขึ้นดอกเบี้ยแล้วดอลลาร์อ่อน ถูกไหมก็คือ dovish hike ขึ้นดอกเบี้ยแต่ตามหลังเงินเฟ้อ ดอลลาร์ก็อ่อนนะครับแล้ว yield curve เนี่ยถ้า dynamic เงินเฟ้อเป็นอย่างนี้ yield curve ก็น่าจะสามารถชันขึ้นได้ นะมันก็ส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มการเงินครับ นะไอ้ผลประกอบการไตรมาส 4 ที่ดูไม่ดีก็ผ่านไปแล้ว ถ้าเกิดว่า yield curve ชันขึ้นนะดอกเบี้ยขาขึ้นมันก็จะรับผลจริงๆไม่ใช่แค่ความคาดหวัง เราเห็นโอกาสที่ทยอยสะสม KT Finance รับความเป็นไปได้ที่ yield curve อาจจะชันขึ้นอีกครั้งหลังประชุมเฟด ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นกลุ่มการเงินนะคราวนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันยาวขึ้นละสำหรับการปรับตัวขึ้นนะเพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงตัวผลประกอบการในระยะถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ ก็ชี้ไปเลยตัวเดียวหลังจากที่เรา เปิดหน้าต่าง 3 วันให้กับ KTUS ก็ได้สะสมกันไปแล้วเสร็จเรียบร้อยวันเมื่อวานนะตกลงถ้าใครสะสมไป 3 วัน ถ้าดูแค่ 3 วันนี้ วันต่ำสุดถ้าเป็นราคาปิดก็คือวันศุกร์นะเป็นการสะสมแบบตัว V แบบ perfect V นะก็คือว่าV ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็รอบข้างก็เป็นจุด วันข้างเคียงถูกไหม ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นต่อไหมนะ นะ KTUS ก็ถือไว้เป็นของเลอค่าราคาแบกาดินนะครับที่เราได้มา วันนี้ก็มาต่อกับ ตัวหลักเลยนะ ของดอกเบี้ยขาขึ้นคือ KT Finance ตอนนี้ yield curve ราบลงนะหุ้นก็ย่อ บรรยากาศตลาดก็แย่นะเป็นจังหวะในการสะสมตัวหลัก ที่เราจะใช้ขี่ไป ในแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นตลอดปีนี้เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เอาเป็นช่วงต้นปีช่วงไตรมาสแรกก่อน ก็เน้นตัวนี้ KT Finance นะครับ มาเปิดในช่วงคำถามนะ Q&A 2 ช่องทางเช่นเคย Clubhouse ยกมือและ KTAM Smart Trade Facebook Live นะครับ refresh หน้าจอนิดหนึ่งนะ เชิญเลยครับสำหรับคำถาม Q&A นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ KTA Shares China 2 วันนี้ติดลบหนักจะไปต่อได้ไหม จีนนี่ก็นโยบายผ่อนคลายเนาะ นโยบายผ่อนคลายสภาพคล่องมานะครับ การเติบโตไม่สูง การเติบโต moderate ค่อนข้างต่ำนะ คนจะไปหาหุ้นเติบโตสูงหรือ growth stock นะครับ ความไม่แน่นอนยังมีเรื่องของภาคอสังหายังเป็นปัญหาเนาะ แต่วิกฤตผ่านไปแล้ว แต่เป็นปัญหาอยู่มีความไม่แน่นอน แล้วก็เรื่อง zero covid policy เป็นความไม่แน่นอนในแง่ของเศรษฐกิจเดาไม่ค่อยถูกว่าตกลงแล้วจะโตดีไหม คนจะวิ่งเข้าไปหาหุ้น quality ตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดนะทางนโยบาย local ด้วยผ่อนคลายสภาพคล่องมาก็ local ก็เป็น onshore นะครับ แล้วก็ growth quality ก็คือ KTA shares นะครับ ส่วน KT China เนี่ยจะอิงกับปัจจัยมหภาคข้างนอกซะหน่อยนะหลังผ่านพ้นประชุมเฟดถ้าเป็นอย่างที่ว่าไว้เฟดไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะแล้วก็ตามหลังเงินเฟ้ออยู่ร่วมกับเงินเฟ้อเนี่ย KT China ก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปพร้อมกับสินทรัพย์ต่างๆในโลกนะแล้วก็เป็นตัวที่ราคาถูกด้วยนะน่าจะได้รับผลดีจากเงินเฟ้อและดอกเบี้ยขาขึ้นทีเดียว เพราะว่าคนจะชอบของถูกนะทั้งสองตัวไปต่อครับนะคุณจุฑารัตน์ไปต่อแน่นอนสำหรับสองตัวนี้นะ คุณพรศักดิ์ KT Energy เป็นยังไงบ้างครับ ตาม assumption ของเราเกี่ยวกับเฟดนะ หลังประชุมเฟดเราเชื่อมั่นเราเชื่อจะมั่นหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่ข้อมูลที่ออกมานะครับ แต่ว่าเชื่อว่าด้วยสมมติฐานแบบนี้ก็คือ KT Energy ก็เป็นหนึ่งในตัวเล่น commodities นะ KT Energy KT Mining KT Oil นะแล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ commodities นะเชื่อว่าน่าจะมีการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งได้ทีเดียวหลังจากประชุมเฟดถ้าเฟดออกมาหน้านี้นะไม่รุนแรงนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างก็ได้ แต่ว่าตลาดรับได้ว่าไม่รุนแรงไม่ได้กดเงินเฟ้อเอาตายนะอยู่ร่วมกับเงินเฟ้อนะครับสูตรของการปรับนโยบายมันจะออกมายังไงเนี่ยไม่รู้นะมีคนบอกหลายสูตรเลย แต่ว่าผมเอาแค่โทนเนี่ยผมเอาแค่ระดับว่าเขาอยู่ร่วมกับเงินเฟ้อไม่กดเอาตายนะ เชื่อว่าอย่างนั้น Energy ก็เป็นหนึ่งในตัวที่คิดว่าจะไปต่อได้อย่างดีนะครับ คุณพรศักดิ์นะคุณทัศนี CMVT น่าจะไปต่อไหม มันอยู่ใน emerging market อยู่ในอาเซียนอยู่ในเอเชียนะความจริงแล้ว emerging market ในภาพรวมเนี่ยจะดีนะ เพราะว่าถ้า คือเงื่อนไขมันอยู่ที่เฟดนี่แหละ ต้องตามหลังเงินเฟ้อไม่เอาตายไม่อยากพูดซ้ำนะemerging market ก็ได้ประโยชน์ด้วย CMVT นะมีไทยที่ผมก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่แต่ว่าตัวเวียดนามเนี่ย ก็อาจจะดูเกี่ยวกับเรื่องของ ตลาดเล็กผู้เล่นในตลาดอะไรอย่างเนี้ย นะว่า ถ้าเขาไปกันต่อก็ไปกันต่อ นะครับถ้าเขาไปกันต่อนะไม่ได้ย้ายโยกย้ายตัวเล่นไปไหนต่อไหนเมื่อวานมีข้อสังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมรูปทรงมันก็คล้ายๆกับหุ้นเล็ก หุ้นเล็กหุ้นใหญ่ในไทยก็ลองพิจารณานะถ้าตลาดถ้า flow มันมาแรงๆเนี่ยหุ้นใหญ่อาจจะดูเด่น พอหุ้นใหญ่ดูเด่นเนี่ยมันจะมีการหมุนเปลี่ยนตัวเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบจริง ต้องเป็นคำถามในตลาดนะต้องคอยสังเกตดู นะ CMVT ผมเชื่อว่ากลุ่ม ความเห็นส่วนตัวนะกลุ่มคนเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากหุ้นเล็กเท่าไหร่ นะครับนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ เป็นตลาดเล็กเนี่ยอยู่ที่ผู้ความเคลื่อนไหวของผู้เล่นในตลาดเนี่ยสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นการมองเนี่ยจะไม่ได้ clear cut ชัดๆแบบ EM ประเทศใหญ่ๆ อะไรประเทศอื่นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ aware เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับในคุณทัศนีผมเองคือไม่ได้มั่นใจมากแล้วกันนะสำหรับตลาดนี้นะครับ คุณเบิร์สนะถ้าให้เลือกก็ ผมว่า KT อาเซียนอาจจะเป็นอะไรที่กระจายกว่าแล้วก็ตลาดมันก็กว้างถูกไหมถ้าเกิดว่าคิดว่าใช้มุมมอง macro fund flow นะ แล้วเชื่อว่าเฟดเรียกว่าประมาณนี้นะผมว่าอาเซียนน่าจะดี นะรวมถึงหุ้นไทยปกติด้วยนะครับ คุณเบิร์สวาทิตนะ KT Eurotech ลงอย่างต่อเนื่องถัวต่อไปราคาน่าซื้ออันนี้คือแจ้งให้ทราบนะเห็นด้วยครับ ตัวว่า ตัวนี้มันเป็น quality นะหรือว่าเป็น quality growth ก็ได้ นะแล้วก็กราฟก็ได้ ระดับราคาใช้ได้นะแพงแพงเหมือนกันนะแต่ระดับราคาเนี่ยใช้ได้มี cash flow นะตอนนี้ก็ นอกเหนือจากเรื่องของ yield เด้งซึ่งกดดันไอ้หุ้น tech โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ซึ่งเราคิดว่าKTUS เรายังกล้าเข้าเลยถูกไหม ก็จะมีเรื่องของรัสเซียยูเครนรัสเซียยูเครนเนี่ยความแย่ของสถานการณ์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือความไม่รู้นะคือปูตินยังเงียบๆอยู่ แล้วก็มีการ เคลื่อนย้ายครอบครัวนักการทูตออกมาใช่ไหมจากทางฝั่งสหรัฐ แต่ว่าก็ยังเงียบๆอยู่เงียบๆก็คือ unknown unknown ตลาดไม่ชอบความไม่รู้ ถ้ามีอะไรที่มันชัดเจนออกมาหน่อยนะหรือกลับมาคุยกันสักนิดนะก็จะวิ่งปรูดได้ นะเพราะว่าความไม่รู้นี่กดหุ้นได้มันเหลือเกินเพราะว่าไม่รู้จะรับเท่าไหร่เพราะไม่รู้ไงไม่รู้ว่าจะรับเท่าไหร่นะครับ นะก็ผมเชื่อว่าน่าสะสมนะเพราะว่าเป็นของดีมีคุณภาพแล้วก็อิงปัจจัยระยะยาว นะคุณเบิร์ส คุณอมรรุ่งนะครับ DCA KT Japan อยู่ค่ะคิดอยากลงทุนยาว 3-5 ปีไม่ทราบว่าดีไหมก็ขอเป็น5ปีแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นกองทุนหุ้นดีครับ นะดีครับ เป็นตัวชอบของเรานะราคาไม่แพง นะคุณวีรินนะครับ วันนี้ยังเข้าไม้แรก KG Finance ยังทันไหม ได้เลยเรากลับมาให้เข้านะเพราะว่าเห็นว่า ดูการประชุมเฟดเป็นผลบวก ดูการประชุมเฟดเป็นบวกนะก็คือ พูดง่ายๆว่าเราเดาทางเนี่ยเดาทางของเฟด นะแต่ว่าด้วยหลักการอย่างที่เราใช้นะ ก็คิดว่าจะเป็นผลบวกต่อ KT Finance และอีกหลายอย่าง Commodity EM อีกหลายอย่างเลย ผลประชุมเฟดนะครับ ที่จะจบในวันพุธ แล้วก็จะทราบผลเนี่ยคือเช้ามืดวันพฤหัสนะก็จะสะท้อนในราคาของสิ่งต่างๆ ในวันพฤหัส เพราะฉะนั้นจะมีวันนี้พรุ่งนี้ ที่ยังสามารถที่จะซื้อหาในราคาก่อนผลประชุมเฟดได้ นะเห็นด้วยครับ KT Finance วันนี้เข้านะ คุณปุยฝ้ายของมุมมอง KT Oil มันย่อๆ ก็ ต้นทุนยังไงเหนือ 80 ก็ยังต่ำก็ยังสูงกว่าจุดที่เราเข้า 71 อะไรอย่างนี้นะ ประมาณ 10 เหรียญเนี่ย Safety Factor น้อยกว่าตรงนั้น แต่ว่าผมชอบนะราคานี้ต้องพูดตามตรงว่าชอบนะมองเฟดอย่างนี้ชอบ Commodities นะครับ ทองยังชอบเลย นะครับชอบครับ คุณปุยฝ้าย KT Oil นะเข้าได้ ก็เข้าได้นะเพราะว่าบางท่านอาจจะเข้าไม่ได้ถูกไหมครับ นะน่าสนใจครับ คุณ IMN นะ KTUS ถือนานไหม ก็เป็นหุ้นตามหลักการ 5 ปี KTUS ของในพอร์ตนี่ ผมใช้คำว่าของเลอค่านะหุ้นใหญ่สหรัฐเติบโตสูงเนี่ย มันเป็นของเลอค่า ปกติจะไม่ค่อยอยากจะซื้อในราคาปกติเท่าไหร่ แต่ถ้าลดราคามาเนี่ยน่าสนใจเหมือนของแบรนด์เนมไหม เหมือนของแบรนด์เนมแบรนด์เนมในแง่ไหน cash flow ดี เชื่อถือได้เรื่อง earnings อะไรแบบเนี้ยนะเรื่องของโมเดลธุรกิจ เรื่องของความแข็งแรงของบริษัทนะฮะมุมมองการเติบโต นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น active fund อยู่แล้ว สามารถเปลี่ยนตัวหุ้นได้นะ ถ้ามันไม่ดีแต่ว่าโดยปกติแล้วหุ้นในพอร์ตก็จะเป็นอะไรที่เป็นของที่อยากได้ แต่ว่า จะซื้อหาก็ในเวลาที่ลดราคาให้นะของแบรนด์ลดราคาเป็นแบรนด์กระดินนะครับ ก็ถือนะผมว่าผมควรจะกอดไว้เลย นะ KTUS นะครับของดี ถือไว้ครับคุณ IMN คุณ Ray Forward นะคิดว่าตลาด US จะกลับตัวแล้วหรือเปล่า รอเฟดประกาศให้ชัดก่อนหรือก่อนประกาศดีครับ สไตล์ผมก็จัดซัดเลย แต่ว่าเรามีวิธีการป้องกันและบริหารความเสี่ยงก็คือการกระจายการลงทุนไงครับนะมีของที่แตกต่างกันหลาย ๆ อย่าง บางครั้งไม่รู้จะ เอาอะไรมางัดมาคานกันเนี่ยก็ถือสภาพคล่องบางส่วนใช่ไหมนี่เป็นวิธีการที่บริหารจัดการความเสี่ยงเราไม่ได้ว่าลุยสักแต่ลุยนะ เราก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันเห็นไหม ก็ ปกติผมไม่รอนะ ผมก็ซัดเข้าไปเลย แต่ว่าใช้การกระจายความเสี่ยงในหลากหลายสินทรัพย์ที่แตกต่างเนี่ยช่วย นะแต่ไม่รอนะครับคุณเรนะ ก็เข้าเลย คุณฮัตเมนนะครับ WTI ปีนี้ควรเข้าเพิ่มหมายเติม US ครบ3ไม้ละ WTI ยังไม่หยิบใช้ นะก็ถ้าเป็นหุ้นที่เน้นในสหรัฐชอบอะไรแบบ US มากกว่า นะคือเป็น large growth นะแล้วก็ดูมี cash flow แล้วมีกำไรแล้วนะครับ WTI มีหลายอย่างแต่ว่าตัว driver สำคัญเป็นตัว GEET นะ Disruptive Innovation ซึ่ง ก็มีหลายอย่างที่มันอาจจะไม่ได้กำไร cash flow แน่นแบบ US นะครับชอบ US มากกว่าครับ คุณฮัตเมน คุณบีนะ คิดว่าหลังประชุมเฟดกลุ่ม small cap ตลาด US จะฟื้นตัวไหม เมื่อคืนนี้ outperform เลยนะ small cap ได้อะ ไม่ได้เกี่ยวของเรานะแต่ผมแถมให้ <laughs> ถามกองเราก็ได้นะ แต่ว่า สภาพคล่องมา สภาพคล่องมาไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา คุณเฟิร์สสวัสดีสวัสดีครับ นะขอสักท่านหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้วันอังคารเดี๋ยวผมมี ทาง Clubhouse มียกมือท่านหนึ่งนะ พี่องุ่นนะครับนะปิดมาช่วยปิดรายการเลยเพราะเดี๋ยวผมมี session หนึ่งพอดีพี่องุ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐะไม่เจอกันหลายวัน <chuckles> ค่ะ
โอ้ครับครับดีใจเลยครับ
จุกอยู่จุกอยู่ <chuckles> ค่ะ <chuckles> จุกจุก
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คืออย่างนี้ค่ะคุณณัฐะตอนนี้พี่องุ่นอยากจะขอมุมมองของคุณณัฐะในเรื่องของ กองทองกับพิเชียรนะคะเพราะว่าพอดีเห็นบรรยากาศแบบว่าสงครามมาเล็กๆและอะไรอย่างเงี้ยค่ะทองแล้วก็ตัวพิเชียรเรา จะน่าลงทุนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นะค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ อุปสรรคสำคัญของ Precious ในเวลาที่ อย่างคล้ายๆเมื่อคืนอย่างเงี้ยมันก็คือบรรยากาศในตลาดหุ้นมัน Impact นะแต่ถ้าเชื่อว่าเป็นช่วงสั้น ก็สามารถเล่นได้ นะแต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่า ความเสี่ยงที่เราก็เห็นแล้วมันมีความเสี่ยงประหลาดๆเข้ามานะ อย่างเช่นรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาแล้วถ้าไป commodity ตรงๆเนี่ย ในวันนั้นนะอะไรอย่างเนี้ยมันก็น่าจะอาจจะ firm กว่าเพราะมันเป็น commodity ตรงๆนะ แต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเล่นจริงผมว่า mining ของพี่อะเหมาะ เพราะว่ามุมเศรษฐกิจนะ ที่ดู mining พี่อะมีทั้งไอโลหะแบบทองแดงอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันไปกับเศรษฐกิจดีถูกไหมแล้วก็มีทองซึ่งไปกับเศรษฐกิจแย่ stagflation มันมีความผสมผสานอยู่แล้ว ถ้าพี่มี precious ซ้ำเข้าไปมันซ้ำตัวหุ้นเลยนะบางทีอ่ะ ในนั้นน่ะ คือพี่มี mining อยู่แล้ว ก็ไม่ควรเติม precious นะอันนี้ต้องเรียนตามตรงคือหรือเติม
อ๋อค่ะ
mining ยังดีกว่าเออวันนี้จะเติม mining ได้เลย
อืม ค่ะ
ว่า mining ผมว่าถ้าชอบ precious กับ mining ผมว่าผมชอบ mining มากกว่า
อืม ค่ะได้ได้เพราะว่าพอดีมันจะมีเม็ดเงินที่รอการลงทุนอยู่ใช่ไหมกำลังสองจิตสองใจเนี่ยว่าบรรยากาศแหมมันมาแล้วยูเครนกับรัสเซียมันจะเอายังไง
อืม อืม ผมว่าก็
แต่ว่ากองทองจ๋านี่ไม่ควรลงเลยเนาะ
คือถ้าพี่กังวลเรื่องนั้นน่ะผมถ้าจะทำ
อ่าไป อืม
hedging นะ
อืมฮึ
precious ไม่ค่อยดีสำหรับการ hedging
อ๋อ
พี่เห็นแล้วเห็นพฤติกรรมอะไรใช่ไหม
ค่ะใช่
มันไม่ค่อยช่วยนะเห็นไหมมันไม่ค่อยช่วยนะมันเป็นตัวเอามันเป็นตัวหา
อืมอืม
return พี่จะ hedging จริงเนี่ยทองดีกว่าจริง
อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้าหา return พี่ไป mining ดีกว่า
อ่าฮะเพราะ
ครับ
mining ก็น่าลงนะมันลงไป 2%กว่าเลย2
อืม
วันมานี้
ใช่ mining ผมว่าแกร่งนะดูราคาอลูมิเนียมอะไรก็ได้เมื่อคืนอย่างเงี้ยไม่ลบนะ
อ่า อ่า อ่าแล้วตัวเอ็น
เอ๊ะหรือว่ามันปิดตลาดไปก่อนมันปิดตลาดยุโรปเออใช่
ตัว ตัว Energy เนี่ยมันก็ลงไปเยอะ ควรแบ่ง
Energy ก็
ไม้บ้างไหมคะ
ผมว่าอย่างเมื่อคืนอย่างนี้ออยลงมาอะไรอย่างเนี้ยก็ไม่
อ่า
make sense คือเป็นตลาดล่มอ่ะเมื่อวานนี้ตลาดล่มความจริงน้ำมันไม่ควรลงอ่ะ
อืม อืม อืม
น้ำมันก็ ผมคิดว่า ก็พึ่งพาเศรษฐกิจนิดนึงนะตัวเลขต้องดีขึ้นตัวเลขสหรัฐต้องดีขึ้นซึ่งเป็น
ค่ะ
assumption ของเราแต่ถ้าผิด assumption ก็คือไปนะ
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
assumption ของเราก็คือ energy ก็น่าจะดีต่อ
อ๋อ
ได้ครับ
แต่ว่าหลักๆคือ mining ดีกว่าเนาะถ้าเลือก either one
ใช่หรือว่าถ้ามี
ค่ะ
mining อยู่แล้วก็ไม่ควร precious มันซ้ำซ้อน
อ๋อเข้าใจอ่าฮะ
อ่า โกไปเลยดีกว่า
ได้ขอบคุณค่ะคุณณัฐค่ะค่ะ
ครับครับยินดีครับขอบพระคุณมากนะฮะ
สวัสดี
ขอให้วันนี้อาจจะต้อง รีบไปแล้วเพราะว่ามี session ต่อไปเป็นวันอังคารนะครับขอบพระคุณทุกท่านและทุกคำถามด้วยนะครับมีประโยชน์มากๆแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ